เคยเห็นไหมครับ RAM ขนาดใหญ่ สอง เท่า แถวละ สามสิบสอง กิก ใส่ สอง ก็เป็น หกสิบสี่ กิกละ ไอ RAM ที่อยู่กับผมในวันนี้เขาเรียกว่า Double Capacity หรือว่า Double DIMM ก็ได้นะฮะ Double DIMM นั่นแหละก็แล้วแต่คุณจะเรียกกันแล้วแต่แบรนด์ไหนจะเรียกกันนะครับ อย่างเช่น G.Skill เนี่ยเขาเรียกตัวนี้ว่า TridentZ RGB DC นั่นเองก็คือ Double Capacity นะครับ เมื่อเทียบกับ RAM ทั่วไปเนี่ยที่เป็น TridentZ RGB ธรรมดานะฮะ ปกตินะ RAM มาตรฐานเนี่ยถ้าเป็น full size อย่างนี้นะครับจะสามารถยัดชิป RAM ได้สูงสุดที่ สิบหก ชิป แต่ว่าถ้าเป็นพวก DC เนี่ยมันจะใส่ได้สูงสุดที่ สามสิบสอง ชิป นั่นหมายความว่าความจุเนี่ยตัวนี้มันได้สูงสุดแถวละ สิบหก ตัวนี้ก็ได้สูงสุดที่ สามสิบสอง ฮะ ฟังมาถึงตรงนี้บางคนจะงงว่าอ้าวทำเพื่ออะไร แทนที่จะซื้อไอ้ Double Capacity สอง แถวนี้ คุณก็ไปซื้อไอ้ธรรมดา สี่ แถวไม่ดีกว่าหรอ ของหาง่ายกว่าราคาถูกกว่าด้วย ก็จริงๆแล้วสำหรับคุณอาจจะจริง แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้เมนบอร์ดขนาดเล็กลงมา อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Maximus สิบเอ็ด G เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้ Double Capacity อย่างนี้แหละ ในกรณีที่คุณต้องการใส่ หกสิบสี่ กิก บอร์ดทั่วไปคุณอาจจะใส่ สี่ แถวได้ แต่ว่าบอร์ดแบบนี้ที่มันขนาดเล็กลงมานะครับเขามีมาให้แค่ สอง แถวนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ไอ้ Double Capacity นี่แหละ สอง แถวถึงจะได้ หกสิบสี่ กิกนั่นเอง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยไอ้ Double Capacity หรือว่า DC เนี่ยมันไม่ได้รองรับกับเมนบอร์ดทุกรุ่นนะครับ เอาเป็นว่าณเวลานี้จะรองรับกับเมนบอร์ด ASUS บางรุ่นที่มีสัญลักษณ์นี้เลยบนหน้ากล่องก็คือ Double DIMM นั่นเอง เรื่องหน้าตานะครับ เอาตรงๆมันก็เหมือนกับ TridentZ RGB รุ่นที่เป็น แปด หรือว่า สิบหก ชิปธรรมดานั่นแหละ เพียงแค่ความสูงเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยยังคงมีด้านหนึ่งเป็นสีเทา ด้านหนึ่งเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความสูงนี้จะเพิ่มขึ้นมาอยู่พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยนะฮะว่าในกรณีที่คุณใช้ Heatsink Tower เนี่ยมันจะไปติดหรือเปล่า ถ้าส่องเข้าไปใน sink อย่างดีนะฮะคุณจะเห็นว่ามันมี RAM อยู่เนี่ยสองด้านตรงนี้แล้วก็ สอง ด้านตรงนี้รวมกันก็เป็นเหมือนแบบคูณ สอง จาก RAM มาตรฐานทั่วไปนั่นแหละ พี ซี บี ตรงนี้ก็ร่วมกันผลิตเลยนะฮะระหว่าง ASUS กับ G.Skill ตัวที่อยู่กับอีกในวันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดของตารางเลยนะครับ ก็คือ bus สามพันสองร้อย ที่ ซี แอล Timing สิบสี่ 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 สามสิบสี่ กับไฟ voltage ที่ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์นั่นเองฮะ เดี๋ยวมาลองเสียบเข้าเครื่องกันนะครับ เมนบอร์ดที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Maximus สิบเอ็ด Gene จากทาง ASUS อาร์ โอ จี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่ารองรับแบบเต็มรูปแบบนะฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาเข้ามาดูใน ซี พี ยู Z หน้า Memory เนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel หกสิบสี่ กิก แล้วก็ bus สามพันสองร้อย นะครับ Double Data Rate จาก หนึ่งห้าเก้าเก้า ตรงนี้นะฮะ ซี แอล สิบสี่ ครับ ในส่วนของโหมด เอส พี ดี เนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็น สิบหก กิกนะครับ แต่ว่าจะใส่เต็มที่อยู่ที่ สี่ สล็อตนั่นเอง วิ่งกันที่ เอ็ก เอ็ม พี สามพันสองร้อย เหมือนเดิม มาดูโปรแกรม ไอ ดี เอ กันบ้างนะฮะ ตรงนี้เปิดขึ้นมาจะเห็นว่าในช่อง DIMM เนี่ย DIMM จะมีทั้งหมด สี่ สล็อต ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราใส่อยู่แค่ สอง แต่ว่าบอร์ดมันเห็นเป็นเราใส่ RAM สิบหก กิกอยู่ สี่ แถวนั่นเองนะครับ ลองส่องลงมาข้างล่างนะฮะ จะเห็นว่าเป็นตัวละ สิบหก กิก สอง rank สิบหก แบงค์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ Memory Type เนี่ยเป็น ดี ดี อาร์ สี่ เอส ดี ปกตินะฮะ สามพันสองร้อย Voltage หนึ่งจุดสามห้า โวลต์นะครับ ตามค่า เอ็กซ์ เอ็ม พี Profile ของเรานะฮะ ชิป RAM ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นจากทาง Samsung นั่นเอง ส่วนผลการทดสอบจากทางโปรแกรม ไอ ดี เอ หกสิบสี่ Cache and Memory Benchmark เนี่ยจะเห็นว่าฝั่งค่า read ค่า write copy แล้วก็ latency เนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับพวก Memory ที่เป็น Dual Channel สอง slot มาตรฐานทั่วไปเลย ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ไอแรมประเภทนี้มันยังใช้ได้กับเมนบอร์ดไม่ครบทุกรุ่นนะครับ รุ่นที่ใช้ได้หลักเลยก็จะเป็นพวก ASUS อาร์ โอ จี แซด สามเก้าศูนย์ ที่มีสติ๊กเกอร์ Double DIMM อย่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผู้ผลิตแรมเนี่ยเขาสามารถทำได้แล้ว ผู้ผลิตเมนบอร์ดก็อาจจะมีการแก้ไขเล็กน้อยในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าส่วนของซอฟต์แวร์เพื่อรองรับแรมประเภทนี้ก็ได้นะครับ เวลานั้นแหละเราจะได้เห็นเมนบอร์ดที่มีแรม สี่ สล็อตรองรับได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็เมนบอร์ดที่มี แปด สล็อตเนี่ยรองรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยทีเดียว